เป็นหนึ่งขอปรับแฟนซีก่อน
สวัสดีครับ พบกับผมเตอร์นะ ก็อยู่ในรายการ Smilecraft ฮะ
เยลไนก็
ก็มาอ่านแมป Cops and Robber นะกับ
เยลไนก็ฮูฮาฮูฮา
กับนี่นะอาเบะแห่งของเรานะอาเบะกำลังจะตายนะ
เยลไนก็ฮูฮาฮูฮา
อ่า Cops and Robber ก็คือจะเป็นนี่ฮะ เป็นโจรแล้วก็ตำรวจนะ
คิง คิงตีโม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 
ไปตีโม่ที่อื่นไปไปตีไอ้โม่งที่อื่นไปไปตีไอ้หน้ากากไอ้โม่งไป ไปตีหน้ากากไอ้โม่งเอา
อ่าก็คือ
ไปทันแหละ
ก็คือจะมีทั้งตำรวจทั้งโจรนะ ก็เมื่อกี้คุณดีๆรอหรือบอสเนี่ยแหละครับ เขาเผลอเหยียบไปเขาอะเป็นตำรวจแล้ว
ปีเตอร์
เอ้ยไม่ทันเปิดกล่องเปิดกล่องไม่ได้
คุณเตอร์ครับคุณอยู่อีกห้องเหรอครับ
เตอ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 
อ่ะฮะ
เตอเตอ
แหกคุกไงครับ
แหกคุกก็แหกไปเลย
แหกไงล่ะครับ เราเรา
เอ้ยเปิดกล่องไม่ได้
รอรอรอให้คุณบอสเขามาเปิดให้เพราะเดี๋ยวบางทีเขาอาจจะสั่งอะไรเราอย่างนี้นะฮะ
อ๋อผมรู้เลยของของของคุณของคุณบอสเขาเป็น advanced mode อยู่ครับ ผมรู้ครับ ฉลาดครับ
โอเคเปิดได้ละ
โอเคครับ ดีมากครับ ฉลาดเลยครับ ชุดเกราะอย่างดีเลยครับผมผมผมเคยไปแอบดูมาแล้วครับ
อยู่ไหนวะ
ฉันกด
รายการเฟบเกมเมอร์นะฮะ
ปึ๊บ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 เรียบร้อย
เดี๋ยวเราในก็
น่ากลัวว่ะ
นั่นน่ะ
ถ้าถ้าถามว่าผมใช้ texture pack อะไรผมว่าใช้โดกุนะ
คุณใช้โดกุใช่ไหมครับ ผมใช้
ทำไมแหลกวะ
กูดกูดกูดไนท์ครับนะครับ
อย่าทำอะไรผม
เราต้องการเราต้องการ skin เนี่ยแมวน้อยออกมา
อย่าทำอะไรผม
ออกมา เราเป็นตำรวจดีออกมาได้เลย
อุ้ยน่าน่ากลัวชิบหายเลย
แล้วก็ปิด ปิดสิ
เฮ้ยน่ากลัวมาเปิดให้
ไปไปหลังห้องไปตรงนู้นไปกำแพงหลัง
ไปตรงไหน ตรงไหน
มาเปิดให้ผมมั่ง
ไปกำแพงด้านหลัง
ตรงไหน
ตรงนู้น เดี๋ยวหลบหลบหลบเดี๋ยวโดนมี infinity ป่ะมีไปด้านหลังนู่นหา
เปิดให้ผมหน่อยเปิดให้ผมหน่อยผมจะไปทำงาน เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ย
ไปกำแพงหลังห้อง ไปหลังห้อง
ไหนไปยังไงวะ
ไปตรงวิกเตอร์นั่นไปหลังห้อง
แหกคุกไปเร็ว
มันแหกผิดทางบ่วะ
ถูก
มันแหกผิดทางบ่วะ
ให้ทำอะไรต่อ
แล้วก็จะเล่น red light green light เหมือนเดิม
ครับผมเจอทางแหกคุกแล้วครับ
red light green light เหมือนเดิมนะ red light คือ
ปึ๊บไปกระโดดกระโดด
อะไรช่างมันไม่เกี่ยว
ครับเจอทางออกแล้วครับ คุณปีเตอร์ครับ
มัน มันเล่นบินนี่หว่า
แล้วเลยครับผมไม่บินแล้วขี้เกียจแหกคุกแล้วแหกไม่เป็น
เอ้ยเอ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
เปล่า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 
ทำอะไรอะ
เอ้ ครับสวัสดีครับคุณตำรวจครับ
ทำอะไรอะ
ขอไป
ทำอะไรอะ
ขอไปห้องครัวได้ปะ
ฮึบฮึบฮึบ
หิวหิว hungry อยู่ hungry อยู่
ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำไป
นี่นี่ห้องอาบน้ำเหรอ
เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป
อย่าละไนกะ
ไปอาบน้ำ
อืมนี่บล็อกสวยมากเลย ที่ห้องอะไรเนี่ย
โอ้สดชื่นสดชื่น
เขาไปเอาน้ำไม่เสร็จมันยิงตายนะ
แหกคุก แหกคุกอยู่ไหนอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วล้างไข่เรียบร้อยแล้ว
ดิดิดิ
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสบาย
ออกมาแล้วก็เดินตามมาซะถ้าไม่ตามมาเราจะ
ขอไป
อย่าละไนกะอย่าทำผมอย่าทำผม
ไม่ฆ่า เอาปลาต้นไปกินซะ
อะไรอ่ะ ขอหยิบอาหารนะ
เฮ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะ
ไอ้โย
เอาอาหารไปกินซะ
โยโย
มาป้อนซะ
อันงำงำอ่าโดนแย่งโดนแย่งโดนโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่ง
เอาเอา มันหมดเลยเหรอ ไปเอาอาหารไปให้หมดเอา
เอา
อืม
เลเวอร์มาจากไหนวะ
มาให้หมดเอามาให้หมดมา
อ่ะป้อนป้อน
เอามาให้หมดเอามาให้หมด โอเคเรียบร้อย
ปาชปเดจอ
แป๊บนะขอขอไปดูนี่แป๊บนึง
มันขึ้นไปไม่ได้หรอก
Prison staff only ไปแล้ว
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโดนผมผมไม่ได้ทำผิด
เออไปเร็ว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  ฮึบ
ผิดทางแล้วเด็กน้อย อีกคนนึงต้องฆ่าปังตายไว้ก่อน อยู่ไหน ไปดักดอน
พี่ทำไงดีครับ
ทุกคนเงียบๆนะใครดูจอผมก็จะรู้ว่าผมไปไหนนะ โอ้โห
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูจอคุณหรอกครับผมไม่ได้ทีมอยู่กับคุณหรอก
เปล่า
คือ
ตอนลงคลิปเสร็จอะ
อ๋อนะฮะ แล้วก็เป็นยันไนกะอู้เราเจอของดีด้วย
ของเดียวของเดียว
อู้เย็ดเป็ด
ตำรวจอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย โหยใครก็ได้เอาผมออกไป
เฮ้ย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 
You have
ทำอะไรอ่ะแหกคุกเหรอ
you have been killed
Who is escape? Who escape?
by the cop and are
Who escape?
off cop and are out the game. However, if this cop is kind may let back in.
Who is escape?
ทำยังไงวะ
Who is escape?
นี่เราเรามาอะไรเรามาแหกคุกกันดีกว่า
You escape.
ยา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  ยายา
You escape.
แหกคุกดีกว่าแหกคุกดีกว่า
You escape.
no no no
เข้าไปเข้าไปสตอเรรูมันเลยเนี่ยเข้าไปเข้าไป
ยู ไอ เอสเก็บ
ห้องผม ห้องผมอยู่นี่
ในใจ
เข้าไปเลยไม่ต้องออกมา คิดจะออกหรือ
ใครลือผมเหรอ แต่ที่ตีโม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันอัปเกรดไม่ได้วะ เอ้ยใครแม่งเคลียร์กู เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้อ่ะ เอา
Open the door
ตำรวจครับ อย่าอย่าโอ๊ย ไม่เอา
เฮ้ยแหกคุกแล้วเอ้ยเจอทางด้วย ยังไงวะ
ขอไป
ไงวะ
มันไปแหกผิดทาง
ดูข้างนอกแป๊บนึง
เออใครก็ได้มาปล่อยกูที
อยู่ไหนอะ
มานี่ตำรวจเอ้ยโจรโจรเร็วมานี่
เย่
เอ้ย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 เล่นทีพีเล่นทีพีเล่นทีพี ไอ้โจรเร็วมานี่มานี่
ฮะ
แป๊บนึง
ไอ้โจร โจรมาดูปักตา
นี่ครับลองหินให้มัน
โอ้ตาบอด
เฮ้ย
ไอ้โจรมานี่ มานี่โจรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแท่งไม้นะ
เอออยู่อยู่ใน อยู่ในห้องขังคนตายแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
มานี่ไอ้โจรมานี่
ใครแม่งปรับเป็น advanced mode วะ
โจรมานี่
ไปไปครับ ทำไงวะ เฮ้ยเป็น advanced mode แล้วออกจากคุกไม่ได้แล้วจบเกมจบรายการกันแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเอาไปแปะคืนเดี๋ยวนี้
นะวันนี้ก็จบรายการแค่นี้ครับสวัสดี
ฮะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรน่ะ
ครับบ๊ายบาย แฟบเกมเมอร์แฟบ
ถุย
แปะคืนเดี๋ยวนี้
เกมเมอร์
ก็จะตบทำไม ตบผมไม่แปลกนะ
ใครก็ ใครก็ได้มาช่วยที
แปะคืนเลย มานี่เข้าไป
เฮ้ยคุณเตอร์มาแหกคุกกับผมเร็ว ผมโดน advanced mode เนี่ย
มันเข้าไปแล้วเหรอวะ มันเข้าไปแล้วเหรอวะทำไมมันดูแปลกๆมันทะ
โอ้โดน advanced mode โดนปิด โอ พี ปัญญาอ่อนมาก
มันทะลุบล็อกได้ เรารับรองว่า เด็กคนที่ตายไปสองรอบนั้นจะอยู่ด้านบน
นี่อยู่ดีมาฆ่าเฉยเลย
ออกมา แกต้องไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง
ไอ้ไอ้ยันนายกาเอ้ยไปดีกว่า ว่าตีกูทำไมเนี่ย
ตอนนี้เนาะตอนนี้เนาะ คิดจะหนีหรือ
ยัน หนีไปไหนวะยาอ่อนแล้ว
คิดจะหนีหรือ
ขอออกไปได้ปะ
ตำรวจคิดไงกับผมเนี่ย
คิดจะหนีหรือ เกียนเกียนเกียนไอ้เกียน
เอ้ยไม่เกรียนเดี๋ยวไปแปะคืนให้ ขอใช้ก่อน ไหนวะหางอาบน้ำขอสำรวจดีกว่า
พาออกหน่อย
ไปเราไปนั่งกินข้าวกัน เอ๊สนุกมากเลย
ขอออกไปหน่อย ขอออกไปหน่อย
มันมอดบินเฮ้ยเตอร์มันไม่เลิกมันยังมอดบินได้
ขอ
เอ้ย
มันยังมอดได้
ออกไปหน่อย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าทะนุไอ้
อาจจะหนี
ขอออกไปหน่อย
He's escaping.
ขอออก
He's escaped.
อย่านะ
He escaped.
เอ้ยอย่าไอ้ควยเอ้ย
He escaped.
ไอ้เก็บห้องดิ
ขอออกดิ ขอออกหน่อย
วิเปิดให้กูไป
มานี่เอามานี่ คิดจะหนี
เอามา
ขอไปดูขอ ขอไปดูข้างบนได้ปะ
ไปดูเพื่อนไป
มาเปิดประมาเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ ตำรวจ
เป็นตามติดตลอดเวลา
ตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยนั่งขุดแร่ดีกว่า
ถุย
เยสมีกล่องใต้ล่าง
ทำไมเห็นแต่ละคนมันมันบินหนีไปทางไหนกันไม่รู้
เร็วๆอยู่ที่คุกเดิมอ่ะ
ทำไม ทำไมแกถือแครอทได้วะเฮ้ยทำไมมันแหลก
เร็วอยู่ที่คุกเดิม
เติมมันบินเหรอหรือว่าอะไร
เปล่า
คือสรุปว่า
ขอไปดู storage room แป๊บนึง
ไม่น่าไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจ ไป
มาเปิดประตูเร็วๆจะมืดแล้วเดี๋ยวพี่บี้มาคุยด้วย Storage room door open อะไรวะ
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยทำไมดำดิน
เอ้ยรับเอ้ยให้ไปด้วยดิ
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งหนีนะ
มารับด้วย
ได้ปะได้ไหม
เฮ้ย อย่าตีดิ
ได้ปะอย่าเพิ่งหนี
อ่ะ
ต่อเข้าใหม่หนีนะเดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ยมารับก่อนดิ
อย่าหนีนะถ้าหนีนะอย่ารู้เลยไปไกลๆ
เล่นเฟซดีกว่าตำรวจไม่มารับ
อย่า
นี่นี่แผ่นป้าย
ไม่มานั่งมารับนั่งเล่นเฟซดีใจมากเลย
เดี๋ยววะ อย่าหนีนะอย่าหนีนะไปหาเพื่อนแกไปไปอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนแกไปไป
ไม่เอา
ไป
อยู่ห้องอยู่ห้องนี้ก็ได้
ไปอยู่ห้องโซดาอะไรแบบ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 ไปเข้าไป
แป๊บเจ็บ
ไปอยู่เลยมีทางออกเปล่าวะ
อะไร เฮ้ยมาเปิดประตูให้หน่อยดิ
มีทางออกไหม
ไม่มี มันล็อก
เอ้ย เดี๋ยวพี่บี้จะมาคุยด้วยแล้ว เร็วๆมาเปิดห้องขังเร็ว
เขียวคือมันหลอกว่ามันมีทางออกแล้วมันก็จะหนีไป
มีตำรวจมาช่วยเราแล้ว คุณตำรวจ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนีได้นี่หว่า
ช่วยผมด้วย
ช่วยด้วยแล้วมันต้องหนี
ไว้ได้ผมเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปหาย
You want be freedom.
เอา โอ พี มาปีเตอร์
You want be freedom.
เออโอ
โห
พี มา
No, you cannot be freedom.
เอ็กซเรย์ดูดีกว่าเขาทำอะไรกันแล้ว
No, you don't be freedom.
ทำไมจะฟรีดอม
No.
โห มือสั่นหมดแล้วเนี่ย
No, you don't be freedom. ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะ
ให้ ให้เฉย
โอ้แหลก No, we're escaping.
ไป
No, are you escaping?
Give me freedom.
No, are you escaping?
เฮ้ย
No.
ตัวสั่นหมดเลย ชนะ
No, you want be freedom.
สต็อป
No, you want be freedom. No.
เย้เราเจอทางออกแล้ว
No, you want me freedom. No. No.
<laughs> เลี่ยมหนีหนีหนี ห้ามดีพี
มัน ที พี ไม่ได้ไม่มี โอ พี
โอ้ยมือสั่นหมดแล้ว
You escaping? Are you escaping? Are you escaping? I know your hunger bar is low now. Just die.
โอ้โห
Robber.
เห็นอย่า ไม่ เอา
Robber, just die. Just die, robber. Rubbish.
พอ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 
เอือ Um, where is the way back to <laughs> to station? หลังกลับอยู่ไหน โอเค โอเค remap remap เตอร์ชนะ
โอ้ โอ้ยตอนวิ่งนี่มือสั่นเลย
เลี่ยมไปไหนแล้ว
อ่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย